สวัสดีครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยโอ้โห ทั้งท้าทายแล้วก็ผันผวนแบบสุดๆ เลย นักลงทุนต้องจับตากันแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยทีเดียวครับ คือการลงทุนยุคนี้เนี่ยจะอาศัยแค่ดวงอย่างเดียวไม่ได้แล้ว มันต้องใช้ข้อมูลที่ลึกแล้วก็ต้องคมด้วย ในอีก ห้า นาทีนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันทุกประเด็นสำคัญ เพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นครับ และนี่แหละครับคือภารกิจของ Sep Khao Kon Trade Hoon America เราจะกลั่นกรองข้อมูลที่มันซับซ้อน ข่าวสารที่มันถาโถมเข้ามา ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่กระชับ ย่อยง่าย เพื่อให้ทุกการตัดสินใจลงทุนเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เฉียบคมขึ้นไปอีกขั้นครับ เอาล่ะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากไปจับชีพจรตลาดกันก่อน ว่าตอนนี้เต้นเป็นยังไง ตามด้วยการส่องหุ้นเด่นร้อนแรงที่ใครๆก็พูดถึง จากนั้นจะพาไปดูช่วงเวลาทองของเทรดเดอร์สำหรับคนไทยโดยเฉพาะ แล้วก็ไปต่อกันที่กลยุทธ์เทรดนอกเวลา ที่ทั้งเสี่ยงทั้งท้าทาย และสุดท้ายสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันไปเลยครับ เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ชีพจรของตลาดตอนนี้เป็นยังไง คือในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพที่น่าสนใจมาก บรรยากาศของตลาดมันเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ความแตกต่างในมุมมองระหว่างนักลงทุนไทยกับนักลงทุนต่างชาติครับ คือมองตลาดเดียวกันแท้ ๆ เลยนะ แต่การตีความอารมณ์ความรู้สึกกลับต่างกันอย่างกับอยู่คนละโลกเลยครับ สำหรับฝั่งนักลงทุนไทยเราบรรยากาศโดยรวมคือยังมองบวกอยู่นะครับ แต่เป็นบวกแบบระมัดระวังธีม เอ ไอ ยังไงก็ยังเป็นดาวเด่นที่เชื่อมั่นกันในระยะยาว หลายคนยังคงใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ หรือทยอยซื้อสะสมตอนที่ราคามันย่อตัวลงมา แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มเห็นความเสี่ยงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรือการที่เงินเริ่มหมุนจากหุ้นกลุ่ม growth ไปเข้ากลุ่ม value และที่สำคัญเลยคือ เริ่มกังวลกันแล้วว่า โอ้โห ไอ้ค่าใช้จ่ายมหาศาลด้าน เอ ไอ ของพวกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เนี่ย มันอาจจะเริ่มกัดกินกำไรในไม่ช้านี้แล้วล่ะครับ แต่พอเราตัดภาพมาที่ฝั่งนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะที่คุยกันในโซเชียลมีเดียนะคะ โทนมันต่างกันลิบลับเลยค่ะ คือดุดันกว่ามากแล้วก็มองลบกว่าเยอะเลยครับ ถึงขั้นใช้คำว่า carnage ที่แปลว่าการสังหารหมู่กับหุ้น tech กันเลยทีเดียว คือฝั่งนี้เขาจะเน้นข้อมูลแบบจ๋าๆเลยครับ พี อี เท่าไร ค่าใช้จ่ายกระทบกระแสเงินสดอิสระแค่ไหน คือดูตัวเลขกันหนักมาก แล้วเขาก็เชื่อแบบสุดใจเลยว่า the rotation is real คือเงินมันกำลังไหลออกจากหุ้น tech ไปเข้ากลุ่ม value หุ้นเล็กแล้วก็พลังงาน มันเกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วในกลุ่ม Magnificent Seven เนี่ยเขามองว่ามีแค่ เอ็น วี ดี เอ ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่ยังยืนหนึ่งยังแกร่งจริงนับตั้งแต่ต้นปีมา และคำพูดนี้ก็สะท้อนภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ เดือนกุมภาพันธ์ที่โหดร้ายสำหรับกลุ่ม Magnificent Seven มันคือบทสรุปความกังวลที่แพร่หลายในหมู่นักเทรดต่างชาติ ซึ่งกำลังจับตาดูแรงเทขายในหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ กันแบบตาไม่กระพริบเลยครับ เอาล่ะครับ เราไปต่อกันที่หัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่าว่า ในภาวะตลาดแบบนี้เนี่ย มันมีหุ้นตัวไหน หรือกลุ่มไหนที่กำลังเป็นที่จับตามองเป็นพิเศษกันบ้าง หุ้นที่เป็นศูนย์กลางของบทสนทนาตอนนี้เลยนะครับ ก็จะสรุปได้ประมาณนี้ กลุ่ม Magnificent Seven เนี่ยก็ยังถูกพูดถึงตลอด แต่เจอแรงกดดันเรื่องค่าใช้จ่าย เอ ไอ นะครับ โดยมี NVIDIA ที่ยังโดดเด่นเรื่องการเติบโต สวนทางกับมูลค่าที่สูงลิ่วไปแล้ว ส่วนกลุ่ม เอ ไอ อื่น ๆ อย่าง AMD ก็เจอปัญหาไปหลังประกาศผลประกอบการที่น่าผิดหวัง ในขณะที่ เอส เอ็ม ซี ไอ กลับพุ่งทะยานไม่หยุดเลยจากธุรกิจเซิร์ฟเวอร์ และแน่นอนครับว่ากลุ่ม Value อย่างหุ้นน้ำมัน OXY หรือหุ้นปันผลอย่าง Coca-Cola เนี่ยกลับมาได้รับความสนใจอย่างมาก จากการหมุนเวียนของเงินทุนในรอบนี้ ส่วนนักลงทุนสายยาวๆ ก็ยังคงเชื่อมั่นใน อี ที เอฟ อย่าง VOO อยู่เหมือนเดิมครับ มาถึงส่วนที่เชื่อว่านักลงทุนในไทยหลายคนอยากรู้ที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือภาคปฏิบัติ เราจะเทรดหุ้นอเมริกาจากเมืองไทยเนี่ย เทรดช่วงเวลาไหนถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดกันแน่ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วช่วงเวลาที่ดีที่สุดจริง ๆสำหรับการเทรดหุ้นสหรัฐจากประเทศไทยเนี่ย มันคือช่วงไหนกันแน่ คำตอบคือมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จเดียวนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วก็เป้าหมายของเราเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจภาพรวมของตลาดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเวลาบ้านเราก่อนนะครับ คือตลาดเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ช่วงหลักๆ ช่วงแรกคือ pre-market สี่โมงเย็นถึง สามทุ่มครึ่ง ช่วงนี้volume จะน้อยๆ แต่ผันผวนสูงปรี๊ดได้เลย ต่อด้วยเวลาทำการปกติหรือ regular hours ตั้งแต่ สามทุ่มครึ่งยาวไปจนถึงตีสี่อันนี้คือช่วงที่สภาพคล่องสูงสุดคึกคักที่สุด และสุดท้ายคือช่วง after hours ตั้งแต่ตีสี่ถึงแปดโมงเช้า volume ก็จะกลับมาน้อยอีกครั้ง แล้วราคาก็มักจะเคลื่อนไหวตามข่าวที่เพิ่งประกาศออกมาหลังตลาดปิดครับ ทีนี้จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องจำภาพนี้ไว้ในหัวเลย จังหวะของตลาดในแต่ละวันเนี่ย ความผันผวนมันจะเป็นรูปตัว U ครับ หมายความว่าไง หมายความว่าช่วงที่มันคึกคักที่สุด ที่ราคาเหวี่ยงแรงที่สุด จะมีอยู่ สอง ช่วงหลักๆ คือตอนเปิดตลาดเป้งสามทุ่มครึ่งกับช่วงชั่วโมงสุดท้ายก่อนปิด หรือที่เขาเรียกกันว่า power hour ตั้งแต่ตีสองเป็นต้นไป แต่แต่ถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีกนะคะ ช่วงที่เรียกว่าเป็น golden hour หรือช่วงเวลาทองคำของจริงเลยเนี่ย คือสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครับ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตลาดลอนดอนกับนิวยอร์กเปิดคาบเกี่ยวกันพอดี นึกภาพตามนะครับ เงินจากทั่วโลก สภาพคล่องจากทั่วโลก มันไหลมารวมกันตรงนี้ นั่นแหละครับ โอกาสทองในการเข้าออกออเดอร์แบบเลื่อนไหลที่สุดเลยครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันต่อเลยครับสำหรับเทรดเดอร์สายซิ่งที่มองหาโอกาสนอกเวลาทำการปกติเนี่ย การเทรดในช่วง pre-market แล้วก็ after hours เนี่ย ถือเป็นอีกสนามที่น่าสนใจมาก ๆ เลย แต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันแบบชัดๆ ก่อนว่า การเทรด pre-market คืออะไร มันก็คือการซื้อขายนี่แหละครับ แต่เกิดขึ้นก่อนตลาดจะเปิดจริงสำหรับเวลาบ้านเราก็คือช่วงเย็นๆ ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป สภาพแวดล้อมในช่วงนี้จะต่างจากเวลาปกติแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องมันจะต่ำมากทำให้ราคาเนี่ยอ่อนไหวต่อข่าวสารต่างๆ สูงเป็นพิเศษเลยครับ และนี่แหละครับ คือพลังของช่วง pre-market ลองดูเคสนี้สิครับ หุ้น อาร์ เอ็กซ์ ที เคยพุ่งขึ้นไปกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนที่ตลาดจะเปิดด้วยซ้ำไป แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ เรามาชำแหละปรากฏการณ์นี้ทีละส่วนเลยนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากตัวกระตุ้นครับ นั่นก็คือมีข่าวใหญ่เรื่องการไปจับมือกับบริษัท เอ ไอ อย่าง Palantir ซึ่งประกาศออกมาหลังตลาดปิด พอมาเจอกับกลไกของตัวหุ้นเอง ที่มีจำนวนหุ้นหมุนเวียนในตลาดน้อย หรือที่เรียกว่า low float พอเป็นแบบนี้เนี่ยแรงซื้อเพียงนิดเดียวก็สามารถดันราคาให้พุ่งสูงได้แล้วครับ และสุดท้ายก็คือแรงส่งจากโซเชียลมีเดียที่ทำให้ข่าวมันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เกิดเป็นกระแส FOMO ดึงดูดรายย่อยเข้ามา และที่สำคัญเลยคือ เกิดปรากฏการณ์ short squeeze ที่บีบให้คนที่ short Shell ไว้เนี่ยต้องรีบกลับเข้ามาซื้อหุ้นคืนเพื่อตัดขาดทุน พอแรงซื้อมันทับถมกันแบบนี้ ราคามันก็เลยทะยานขึ้นไปอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ใช้มันเลยต้องต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ในเวลาทำการปกติเนี่ย เราจะเน้นเทรดในสภาวะที่สภาพคล่องมันสูงสูงๆใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิค ดูแนวโน้มตลาดเป็นหลัก แต่สำหรับการเทรดนอกเวลาทำการ มันคือเกมของความเร็วและการตอบสนองต่อข่าวเป็นสำคัญเลย เราต้องมีเครื่องมือสแกนข่าวดีๆ ต้องคอยจับตาดูหุ้นที่มันเคลื่อนไหวผิดปกติ และหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องใช้คำสั่งซื้อขายแบบ Limit Order เท่านั้น ย้ำเลยนะครับว่าเท่านั้น เพื่อเป็นการล็อกราคาที่เราต้องการจะซื้อหรือขาย ป้องกันความเสี่ยงที่ราคาอาจจะกระโดดไปไกลเกินกว่าที่เราคาดไว้ เพราะสภาพคล่องมันต่ำมากนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่ได้คุยกันมาในวันนี้กันครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรก ตลาดปีนี้กำลังมีการหมุนเวียนครั้งใหญ่จากกลุ่ม growth ไปสู่ value ข้อ สอง ช่วงเวลาทองคำที่ดีที่สุดสำหรับเทรดเดอร์ไทย คือช่วงสามทุ่มครึ่งถึง ห้า ทุ่ม ข้อ สาม การเทรดนอกเวลาเป็นเกมที่ขับเคลื่อนด้วยข่าว และมีความเสี่ยงสูงมากๆ และสุดท้าย กลยุทธ์การเทรดของเราต้องยืดหยุ่น ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพคล่องในแต่ละช่วงเวลาของวันให้ได้ครับ และถ้าหากต้องการบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกแบบนี้อีก ก็อย่าลืมติดตาม Sep Khao Kon Trade Hoon America กันนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากเราครับ สำหรับคลิปต่อไป เราจะมาเจาะลึกหุ้นเป็นรายตัวกันแบบเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ